ยังไงคนวันนี้
เจ็บ
ก็
เจ็บมาก
<laughs> วันนี้จะมา reaction โปรเจกต์หนึ่งของสินไซเป็นโปรเจกต์จบนะฮะ ชื่อว่าโปรเจกต์ศิลป์ซึ่งเป็นโปรเจกต์จบเพิ่งแสดงไปช่วงเมื่อกี้นี้ แล้วก็เพิ่งโพสต์ในเฟซเอ้ยเพิ่งโพสต์ใน YouTube เมื่อผ่านมาสักครู่นี้นะฮะ ก็
ก็คือหนึ่งวันที่แล้ว
คือถึงวันที่แล้วนั่นเอง
ใช
เดี๋ย่วเราจะมาอะไรคุณ มา reaction เออ
Reaction นั่นเอง
ว่า
ซึ่งแต่ความจริงเราก็ดูผ่าน
เราเราดูไปเราไปดูสดแล้วเรียบร้อย
ใช่
แต่ว่าเรายังอาจจะ
ใช่
ช่วงนั้นมันร้อนเนาะ
ใช่ อาจจะไม่ได้เห็นอะไรทั้งหมด
อาจจะไม่เห็นรายละเอียดต่าง ๆเดี๋ยวเรามาดูใหม่เนาะ
ได้ยินข่าวว่าคือในไลฟ์อะเสียงเสียงทุกอย่างเครื่องดนตรีเสียงแบบ
เออ
เสียงนักร้องคอรัสอะไรอย่างเงี้ย มันจะเข้าไปในนั้นกว่า
เออคือมันชัดเนาะ
แต่ว่าพอเราไปดูหน้างานอะอาจจะไม่ค่อยได้ยินคอรัสแต่ว่า
ใช่
อืมอันนี้เขาบอกว่าเป๊ะชัด
เออ ทีนี้เดี๋ยวเราจะแบ่งเป็นคลิปก็คือมีหลายโปรเจกต์นี้มีหลายการแสดงมาก
ถูก มีหลายตอน ใช่มีหลายการแสดง
ใช่ ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูเป็น อ่า คลิปละโชว์ คลิปละการแสดง คลิปละอันกันเนาะเพราะมันจะได้ไม่ยาวมันจะได้ไม่น่าเบื่อเนาะฉะนั้น
ถูกมาดูกัน ใช่
อ่าเขาเรียกว่า ชื่อแรกเรื่องแรกที่เราจะมาดูชื่อ
คือเรื่องอะไรคะคุณ
ว่าบั้นนาคเออโหแค่ชื่อ
<laughs>
คือเรื่องราวคร่าวๆเนาะเป็นเรื่องราวของพญานาคเจ็ดองค์
อ่ะ
ที่ร่วมกันเขาเรียกว่าดูแลพระธาตุพนม
อืม
เออฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูว่า อ่าทางผู้สร้างสรรค์เนี่ยจะ สร้างสรรค์ออกมายังไงอ่าจินตนาการสร้างสรรค์อย่างไรอ่ะพร้อมไป
จินตนาการสร้างสรรค์ยังไงเออ
อู้ยัง
ไม่เป็นไรคุณ
วาย พระธาตุพนมมา
มาเป็นแบบ
ทั้งองค์
ทั้งหมดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอพูดก่อนหนึ่งอย่าง
เออ
ขอพูดเลยตั้งแต่ต้นคลิป
เลย ต้นคลิป
คือ นางรำเขาเยอะมาก บอกแค่นี้บอกแบบ
ถูก ฉันบอกเลยว่าเต็มเวทีไม่ใช่แค่
ทุกโชว์เนาะ
ไม่ใช่แค่แบบฉากเต็ม
เออ
แต่นางรำก็เต็มโอ้โห
นางรำคือแบบโอ้โหสุดยอด อ่ะ ดูต่อ เดี๋ยวคลิปมันจะพยายามไม่ stop แล้ว จะดูแล้วค่อยมาพูดกันทีเดียว
หัวใส่น้ำเวอร์ ไม่ได้นำ
ที่สุด
อยู่ในน้ำเลยเหรอ
บุ้ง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 
<laughs>
อุ้ยมันเลิศอ่ะ
แม่นสวง เหล่าสัตตนาคราทั้งปวง บุญญา กู งสถิตยัง นคร
ไม่อยู่ใต้น้ำเลยอ่ะ
ที่สุด
อุบ
ขนลุกอ่ะ นางรำเยอะมาก
เป๊ะ
ป่า
และเยอะอย่างเดียวไม่พอก็คืออะไรพร้อมกันมาก
กันด้วย
ก๊อปปี้วาง
ก็ปีว่าง
<laughs> ปีก็เดบุญ
พี่ก็เลยบุญ
เกียรติ
พี่ปีก็เสร็จ
จร มหิทธาคุณานัน
เหมือนพญานาคเลยอ่ะ
เขาเรียกว่าบริวารนะนี่
เออเบอร์ว่า ว้า
ว้าย
วอยากกิน
เอ้ย ไม่คนรู้อะไม่แบบ ของจริงเราไม่ได้เขาเรียกว่า
ไม่ได้เห็น
มันเออรายละเอียดต่าง
ใกล้ๆใช่
ๆและดนตรีอะ
อุ้ยแล้วพร้อมกันเกิน ลำพร้อมกันเกิน
เป็นน้องปีหนึ่งปีสองปีสาม
สวยมากเลย
เวอร์ นี่หน้ากระดานมาแล้ว
อุ้ย
วายคนละลายด้วยนะ พอจัง
อุ้ยเหมือนพญานาคเลยแบบเลื้อยไปเลยว่ะ
อุ้ยพอจัง
อืม
เสียงใครอ่ะ
ไม่รู้
อ่ะเดี๋ยวเห็นหน้าก็ค่อยว่า เพราะปีนี้เขาเปลี่ยนดนตรีจากฝั่งซ้ายของท่านผู้ชมมาเป็นฝั่งขวา
ใช่ ข้างบน
ใช่แล้วก็ให้นักร้องอยู่ตรงนั้นเลยไม่ต้องเดิน
ใช่
อะไรเยอะ เน้นโชว์อย่างเดียว คุกกี้ปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อุ้ยอ๋อนึกว่าเคลื่อนที่ได้ คนเขียน
เพลงพอจังอ่ะ
อืม
และนางรำอ่ะสวยอะไรขนาดนั้นนะเหมือนกันหมดเลยอ่ะ
อืม ตัวเท่ากันหมดเลย ใจเดียวกัน
ว้ายมาแล้ว เดี๋ยวมันจะมีท่อนหนึ่งเดี๋ยวจะให้ดู โอ้โห
อุ้ยแบบ slow motion เนาะ เขารำแบบ slow motion เหมือนอยู่ในน้ำเลย โอ้ยเหมือนเหมือนอยู่ใน
อยากเล่นน้ำวะ
ในหนังในหนังอะไรเลยอะ
อยากไปนครพนมวะ
อืม
ไปไปนะ
พระแม่นาคีนะเนาะ
ฮะ
พญานาค เหมือน
อาเซียน
บรรยากาศ เหมือนเทียนทองใช่ปะ ไม่ feel ในน้ำอ่ะ
อ๋อเออ
ช่องเจ็ด
มันเวอร์อะเขาหมดงบไปเท่าไหร่วะ
ไม่มีใครทำได้แบบนี้แล้ว
เท่านั้นสินใจเท่านั้น
อืม
ว้า
ว้าว
ย
อย่าคิด
โอ้ my god เหล่าหน้าทั้งเจ็ดองค์
คนนี้ เจ้านี้ ได้ไหม
อ่า
เขาผมยาวทุกคนเลยเนาะ
เอา
อ๋อเป็นพญานาค
เออ
อยาก
มาละมาละมาละ วู้ โอ้โห
อุ้ยแต่คนกรีดท่อนนี้เยอะมาก
โห
เออพ่อ
โห อุ๊ยมันเห็นชัดเนาะ
อืม มีนู่นเห็นคนตัวเท่านี้ ตัวเท่ามด
คนเยอะมาก ว้าย
อยาก
โอ้โห
อุ้ย
อยากเห็นแบบนี้ในขอนแก่นนานแล้วอะ นึกภาพออกไหม แบบเล่าทีละตัว นี่
มาแล้วมาแล้ว อุ้ยแล้วเหมือนแบบ หายตัวมาเป็นเป็นฝูงๆอ่ะ
เป็นการเล่าเรื่องทีละองค์ทีละองค์ โอ้โห
โอ้ยขนลุกตัวตุดอ่ะ
โอ้ เก่งมากอะ
อืม
ปึ้ง โอ้ อยากเห็นการเล่าแบบแบบเนี้ยคือแบบในมอขออะนานแล้ว
สวยมาก เอฟเฟกต์
ขอบคุณที่ทำ
ต่าง
ชอบอะไรแบบนี้มาก
ๆ
ดนตรีอะ คือดนตรีแบบ มาตรฐานอยู่แล้วแบบ โอ
อุ้ยสะอาดมาก
้ สะเอดสะอาดมากสะเอด ขาวนวลไงวรกายขาวนวล
ขาวนวลเออเสียงที่คนร้องก็สะอาดมาก
อุดร โอ้
เลิศโอ้ ชอบอะเอาคนเต็มมากเต็มเวที
อืม
สุด
องค์พระมูสาเจ้าที่นาคูเตืองทันโมยิงทรอ วรกายสีชมพูผุด
ๆแล้ว มีการ
อืม
จากแสงทอง
สีชมพูนะคะ
เมือง เป้าพิทักษ์ทิศาหรดีภาพไพรีทุกมุมเมืองประจำยอดสุมแก้วแววเมือง
อุ้ย
อยู่ฟูเฟือง
คือชอบแบบพอเล่าอะไรนางรำก็จะแบบ
อืม เรื่อยๆ
เนาะ
แล้วฉันคิดว่าเขาถ้าทำมันแบบ ทีเนี้ยมันคืออะไรเหมือนงูเหมือนพญานาคอะเท่ดี
สีทอง
อืม
แสงสุริยาแสงพระอาทิตย์ หรดี กลางองค์พระเจติยา
อืม
โอ้ แล้วนางรำว่า
เยอะมาก
องค์พญาเจ้าเฝ้าที่นา
โอ้คนนี้เรารู้จัก
ผู้ยิ่ง ภาคเพียร ว
วันแมนเหรอ
รกายสีสมแนบเนียนบำเพ็ญเพียรเพิ่มพู
ใช่เฟเนต้า
เฝ้าพิทักษ์ทิสาพายัพ
อืมสวยมาก
ผู้มีทรัพย์เสริมสู่
โอ้ยเนี่ย แล้วมุมกล้องอ่ะทำดีอ่ะ
ประจำอยู่หน้าบ้านนันอดุลเบ่งใบบุญเบิกฟ้า
โอ้ย ทำนี้ปะ
โอ้โหมันอยู่ในน้ำเลยอะ คนลุก
ไม่รู้
อืม อ๋อเห็นเวที
ด้วยความคนมันเยอะอะเนาะแบบ เขามีลายตรงแขนด้วยป้าเพิ่งสังเกต นึกว่าตอนแรกนึกว่าเครื่องประดับ
ลายพญานาค
เออนี่แหละ ว้าย ท่อนนี้แหละท่อนนี้แหละ
ที่ไม่ใช่ช่องเลย
ท่อนไหนเล่า ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
อุ้ย ว้าย
อยากกิน
มันจะมีท่อนไวรัลนี่แหละ โอ้ยสะใจว่ะ
เต็มเนาะ
เออ เจ็ดองค์ไทยนาค่ะ ทำดีจังวะผู้สร้างสรรค์เป็นเพื่อนนี่เอง
เพราะเขาเรียนจบ
ใช่เขาจบความเรา เรารู้จักกัน โอ้โห
นางโบราณทุกคนเลยอะ
อืม
วาระการนี้ที่มงคล
มึง
ลาพระทศพลพ้นคุณคุณแผ่นมาห่วมแหนแอนหน่วยนายล้วนลังเลียนลายยวงใหญ่
คือมันเลิศอะไรรู้ป่ะ เหมือนแบบพอเล่าเรื่องเสร็จแล้วปุ๊บ
อืม
หน้าทุกตนอ่ะมาลำด้วยกันกับบริวารอะมันแบบโคตรอิมแพกอ่ะ
อืม
เครื่องขังคุ้ม
โอ้
ขนลุก
ค่าบาสีรุราคมกราบลาโล
เป็นการแบบ
แบ่งสรรบรรจง
เล่าเรื่องได้ดีอ่ะ
บุพภาสุมาลีให้แก้มเส้นสีดีได้แต่งว่าแล้วปุ่นแป้งพังถูก
สวยอะ
เนี่ย
เทียนทองตั้งจุดไต่ซองบูชาขมาคุณสมขาเป็นคุณบริบูรณ์คุณจอแล้วยกยืนยอตั้งตรงกิริยา
อืม อุ้ยเขาเหมือนเหมือนพญานาคเลยเนาะ
เออเหมือนในหนังอ่ะ
เออ
คือ cast ได้ดีเวอร์
แบบในหนังจักรจักรวงศ์ๆอ่ะ
ว้าว
อุ้ยมีพูดด้วยใช่ คือโชว์แรกก็ทำเราว้าวแล้วอ่ะตอนนั้นอ่ะ อุ้ยแล้วเราต้องกันทุกคนเลยอ่ะ
อุ้ย
อยากกลับไปดูอีกอ่ะ
ฟินอ่ะมันโอ้
อยากกลับไปดูอีกอ่ะ
อุ้ยทำไมเขาทำอุ้ยเพราะจังวะ
มีต้องร้อง
อุ้ยเพราะมาก อุ้ย
เท่เนาะ
สร้างสรรค์ของจริงอ่ะ
แล้วนาคเอวเล็กมาก
เอาเขาเลี้ยงบ่อยไง
เออน่ารัก
อ้าว <laughs> โอ้โหนี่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 
อ้าว
เนี่ยอันนี้เป็นแบบ ใหญ่สุด ผู้นำ
เป็นอายสิ
บอแมน โอ้โหโอ้โหแล้วข้างหลังอ่ะโคตรส่งอ่ะ
เออ บริวารโคตรสูง
อุ้ยลำไปทีละบอกเลยอะ โอ้โหพร้อมกันมาก blocking สวยมากเลยอ่ะ
ชอบอ่ะ แต่มันจะได้อันนี้คือนานอยู่นะ blocking
อืม ปึ้ง
อุ้ย แบบดูแลพระธาตุพนมอะไรเงี้ยฉากจบ
ใช่ อ่ะเป็นยังไงบ้าง
ฉันชอบมากโชว์นี้ มันทำให้รู้สึกเหมือนอยู่ใต้น้ำด้วย เพราะว่ามันมีเสียงแบบบึ้ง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 อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออ บึ้งบึ้งบึ้ง
แล้วก็แบบเวลาที่เขาใส่ sound หรือว่าเอฟเฟกต์หรือว่าแบบ ไดไอที่เป็นควันอะ
อืม
มันจะมีช่วงหนึ่งที่เป็นแบบ ไดไอมาสีเขียวสีฟ้ามาทำให้รู้สึกแบบโอ๊ยมันเหมือนเราอยู่ในหนัง ที่อยู่ใต้น้ำที่อยู่ในบาดาลอะเนี่ยนะช่องเจ็ดอะเคยเคยดูปะ
เออเออเออ คือ คือนี่ดูมาทุกปีเนาะ
อืมนี่ดูปีแรก
นี่รู้สึก นี่ดูทุกปีหมายถึงว่าตั้งแต่เข้าเรียนมขปีก็เป็นปีที่สามปีที่สี่ละเออคือนี่รู้สึกปีที่สามเพราะว่าปีนั้นโควิดไม่ได้ทำ
อืม อืม
รู้สึกว่าเขาพัฒนาขึ้นตลอดเลยอะแบบอันนี้เป็นโชว์แรกของโปรเจกต์นี้เนาะซึ่งแบบเปิดได้ดีมากแบบ
อืม อืม
นางรำนางฟ้อนคือ
อืม
ดีส่งมาก
อืม
เนาะเรื่องแบบคนเยอะแบบเล็กๆน้อยๆอันเนี้ยมันมันก็อยู่แล้วแต่ว่าแบบแต่พอมองภาพรวมต่างๆอ่ะคือมันสวยมันมันส่งกันหมดเลยเนาะแล้วก็
ใช่ อืม ถูก
ส่วนการเล่าเรื่องของของผู้สร้างสรรค์เนี่ยก็คือเขาเล่าเรื่องถึงอ่าตัวละครนาคนั้นๆว่าเออมีหน้าที่ดูแลตรงไหนดูแลนั่นตรงนี้อะไรก็คือแบบเล่าเรื่องได้ดีรวมส่วน
อืม ใช่
นักแสดงที่เป็นนาคคือแบบ
ดีอ้าว
อื มอ้าว
<laughs> น่ารักเออ
น่ารักเออเราก็เหมาะสมแบบเหมือนเขา cast มาเขาวางมาแล้วเหมือนพระเอกหนังจากจากวงวงสมัยก่อนอะ
เออใช่เหมือนแบบ
เนาะ
เขาน่าจะดีเนาะ
เออ ฮะ <laughs> เนาะเออก็ภาพรวมคือบ้านหน้าก็ให้เต็มไปเลย
<laughs> น่าจะดี สุด
นี่เพราะว่าแบบเรา test อยู่แล้วชอบท่อน
ใช่ฉันอะไม่เคยไปดูแบบว่าอันนี้ใช่ไหม
อืม
จริงๆแต่ว่าเพิ่งไปดูดีเมื่อกี้รู้สึกแบบทุกอย่างมันแบบ
ครั้งเออ เออ
เต็มล้นเวที
แต่ทุกคนคิดคิดง่ายๆก็คือว่า ถึงคนคนล้นอ่ะแต่ทุกคนไม่ออกทุกคนไม่หนีอ่ะทุกคนจะดูอ่ะจนถึงโชว์สุดท้ายเนาะก็คืออันนี้ฉันชอบของอ่าโชว์นี้
เออ ใช่ ยอม อืม
ในส่วนของท่อนเจ็ดองค์ไทยนาคา อืมมัน อย่างเงี้ย มันเลิศอ่ะมันแบบ ไวรัลใน TikTok ที่ผ่านมาตะกี้เนี่ย
ใช่
เอออันนี้เรามา
เท่านี้แหละ
ถ้าเราลงอาจจะไวรัลได้
<laughs>
โอเคเนาะก็สำหรับคลิปของบ้านนาคของโชว์บ้านนาคก็ไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเรามาคลิปหน้ามาดูของโชว์ต่อไปจะเป็นอะไรติดตามเลยเลยค่ะ
ตอนต่อไปเดี๋ยวจะเปลี่ยนที่นั่ง
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวที่นั่งมุมไปเรื่อยๆเนาะเป็นวงกลมนั่นเอง
จะเปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆ แล้วเป็นชุดเดิม
<laughs> ไปค่ะ
เจอ